ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แดงกินรวบสื่อหมาแก่ออกตัวแรงฟาดพรรคส้มตั้งแต่ได้รับเลือกไม่เคยเห็นหัวหลังโดนจับผิดย่องพบทักษิณ หรือว่าแดงจะกินรวบสื่อทั้งประเทศแล้วหมาแก่ออกตัวแรงฟาดพรรคส้มสุดเจ็บตั้งแต่ได้รับเลือกเป็นสสก็ไม่เคยให้ประชาชนเห็นหน้า ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทางด้านของนายดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือว่าฉายาม้าแก่และอมรรัตน์มหิทธิรุกหรือว่าฉายาแมวสาวได้มีการร่วมพูดคุยค่ะถึงประเด็นการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาหมาดๆเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทางรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยทั้งคู่ค่ะได้มีการพูดคุยอย่างออกรสออกชาติถึงทิศทางของพรรคประชาชนว่ามีการปักธงในหลายๆจังหวัดโดยการทุ่มหมดตัวแต่ก็ไม่ได้ดังที่ใจหวังโดยทางด้านของหมาแก่ค่ะได้มีการออกมาพูดถึงบทเรียนความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ของพรรคส้มโดยมีการหยิบยกความเห็นที่น่าสนใจของคนในโลกโซเชียลมาพูดถึงโดยความเห็นแรกค่ะได้มีการกล่าวว่าที่พรรคประชาชนแพ้พอหลังจากได้เป็นสสคนในพื้นที่ไม่เคยเห็นสสลงพื้นที่อีกเลยหาตัวยากซึ่งเมื่ออ่านข้อความดังกล่าวจบค่ะทางด้านของแมวสาวก็ได้มีการพูดเสริมว่าข้อความลักษณะนี้รู้ไหมหลังจากที่เราได้มีการนำเสนอข่าวออกไปมีหลายๆคนส่งข้อมูลมาเป็นจำนวนมากว่าไม่ใช่แค่บางจังหวัดแต่เป็นกันหลายจังหวัดมากนอกจากนี้ทางด้านหมาแก่ก็มีการเสริมขึ้นมาอีกว่าด้วยความเคารพพรรคประชาชนใช้โอกาสเปลืองมากในเขตกรุงเทพที่เราคุ้นเคยกันผมเองก็ได้ไม่ต้องคนอื่นหรอกในระดับท้องถิ่นสกกรุงเทพมหานครเขาก็เยอะนะพรรคก้าวไกลเขาชนะเขาได้เป็นสกหลายคนโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีนัยยะสำคัญทั้งสิ้นสสระดับชาติเมื่อปีหกหกในกรุงเทพเขาก็กวาดเกือบยกจังหวัดคำถามเลยนะผมอยู่ในเขตบางพลัดผมยังจำชื่อสกเขตของผมไม่ได้เลยผมยังจำชื่อสสเขตผมไม่ได้เลยอย่าว่าแต่เห็นหน้าเลยให้ผมจำชื่อผมยังจำไม่ได้
สสพรรคประชาชนตั้งแต่ได้รับเลือกตั้งไม่เคยมาให้ประชาชนเห็นหน้าเลย จนจำชื่อไม่ได้
ในระดับท้องถิ่นสกกทม เขาได้เยอะนะ
ค่ะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเขาชนะเขาได้เป็นสกเขาเข้ามาได้ต้องหลายคน
อืม
แล้วในพื้นที่ที่มันมีนัยยะทั้งสิ้น
อืม
ถูกไหม
อืม
สสระดับชาติเมื่อปีหกหก
กวาดมา
ใน
ยกเว้นหนึ่ง
ในกรุงเทพเขาก็กวาดยกจังหวัดยกเว้นให้สสอิ่ม
ยกเว้นที่เดียวให้กับ
ให้สสอิ่ม
สสอิ่มคนเดียว
จากพรรคเพื่อไทยแค่ที่เดียว
ใช่
นอกนั้นนี่เขายกจังหวัด
เขาได้โอกาสดีแล้วนะ
คำถามเลยนะคำถามนะ ผมเนี่ยอยู่เขตบางพลัดผมยังจำชื่อสกเขตผมไม่ได้เลยผมยังจำชื่อสสเขตผมไม่ได้เลย
เคยเห็นหน้าไหม ตอนเลือกตั้งเคยเห็นหน้าไหม
อย่าว่าแต่ อย่าอย่าว่าแต่เห็นหน้าเลยนะ
ก้นก็ไม่เห็น
ให้ผมจำ <laughs> ให้ผมจำชื่อผมยังจำชื่อไม่ได้เลย
ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เคยมีการพูดถึงค่ะ การถ่ายภาพภายในงาน ซึ่งก็เป็นภาพของนายทักษิณชินวัตร มีการเดินเข้ามาหาหมาแก่ และมีการพูดคุยกันอย่างสนิทสนม จนกลายเป็นกระแสดราม่า จนหมาแก่ค่ะ ต้องมีการออกมาเคลื่อนไหวแก้ข่าวว่า เจอกันโดยบังเอิญ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ